เวตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังภวังวิจโยโหตุชยาสุชยมังค ลังเยสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทตินังปัตตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจัตุติทังพรหมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปริทิเตปะทักขินาปะทักขินานิกัตตวานลพันตเต
ดูที่กลับ
ปะทักขิเน
เดี๋ยวลำดับต่อไปเราจะเอาพระพุทธหลวงปู่หลวงปู่ทวดที่เราถือมาคนละองค์ บรรจุกรุโยมเห็นตรงไหนเหมาะสม ไปไว้ตามซอกตามมุมได้ครับ ไม่ต้องกลัวหายโยมหายแน่นอน ไปบรรจุไว้ตามซอกตามมุมเราบรรจุกรุเองตามซอกตามมุมโยมเห็นเหมาะสมตรงไหน
อามิตรพุทธ
ด้านหลังมี ด้านหลังมีบรรจุด้วย ไปบรรจุกรุตามซอกที่เห็นดูดูตรงไหนบรรจุเลย
ไอ้ ไอ้หนู เอาไปวางเลยตามมุมตามอะไร หลายองค์ฝากๆมา นะไปวางตามถ้ำตามอะไรวางเข้าไป สูงๆนะอย่าวางกับพื้นนะ วางดีๆนู่น
ตรงไหนก็ได้แล้วแต่แต่ให้ขึ้นที่สูงหน่อยระวังด้วย
วางที่แยกๆไปอย่าไปอยู่ที่เดียวกัน
โยมวางไว้แล้วลึกลับหน่อยโยมอย่าอย่าง่ายเกินไปโยมไว้ลึกลับหน่อย ไว้ลึกลับหน่อย
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวหล่นลงมา พี่พาหล่นแล้วกลัวคนวางหล่น
โอ้ดีมากเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวหล่นลงมาคนปีนเข้าไปช่วยช่วย
ไม่ไม่ไม่ส่งมาส่งมาเดี๋ยวจัดการ
ช่วยวางบ้างเลย วางเข้าไป
หาที่แขวนไม่ได้นะ
อ้ามไหนล่ะ
หาจุดเด่นๆหน่อยนะ
เราจะได้สไลเดอร์แล้วฮะ สไลเดอร์แห่งพี่เหลืองได้ไหมจะกง
ได้มีมีมีไหมมีมี
โอ้เร็ว
เป็นผู้เห็นได้เขาวะ
มีลวดมีลวดผูกได้นะลวดมีนะลวดที่ถือมามีนะ
ต่อไปเราจะเจอสไลเดอร์แห่งเขาหอกครับ สไลเดอร์เขาหอกครับ สไลเดอร์เดี๋ยวเอามีกันล้มมั่ง
ลวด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 
ไป
ที่ผม
ตีลง ไป เราจะได้สไลเดอร์ชัวร์ ฮะ หายไปไหนอันไม่รู้ ข้างหน้ามีสามองค์แล้วใช่ไหม
ไปฉายนะ
นี่ไงแจ็คกันอยู่นั่นไงพี่
ไหน
ใครไปตั้งไว้ไหน
อ่ะ
โยมโยมโยม
คุยเยอะ ส่งใจกันดอกไม้ไปที่ใครไปตั้งไว้ตรงนั้นต้องมาตั้งนี่
เบสตรงไหน
รู้ส่งใจกันดอกไม้ให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เกี่ยวแล้วเกี่ยวก็อยู่แล้วเกี่ยวให้เกี่ยวให้อยู่ก็พอ